สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ครับ ติดตามอนาคตของ 2 นักเตะที่แฟนๆมองว่าน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมในระยะยาว บทสรุปของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และการกำลังจะกลับมาอีกครั้งของนักเตะคนสำคัญมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูบอลกับแนทขอขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki กับโปรโมชั่นล่าสุด Suzuki Smart Deal ดีลสุด smart ที่พลาดไม่ได้นะครับ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษมากมายครับ ขอบคุณ Grainey Granola Bar Plus ครับ อร่อยแคลน้อยเพิ่มโปรตีน และถ้าซื้อสินค้าที่ 7-Eleven ครบ 300 บาทนำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้เลยนะครับ และขอบคุณร้าน C Bangkok ครับ ร้านอาหารทะเลสดใหม่ใจกลางทองหล่อ พร้อมกับเมนูเด็ดปูผัดซีซอส แจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทลดทันที 10% ครับ ยูไนเต็ดกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งนะครับในเกมกับเรอัลเบติสโดยเฉพาะกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับที่เอาชนะเสียงวิจารณ์แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นดีที่สุดในสนาม การจับบรูโน่มาเล่นตรงกลางเป็นจอมทัพที่สร้างเกมจากแนวลึกเนี่ยได้รับคำชมจากแฟนๆเยอะมากนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อคืนในการแถลงข่าวเนี่ยผู้สื่อข่าวได้ถามเอริกเทนฮากว่าถ้าจะมีสักเรื่องหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณจะต้องพัฒนาบรูโน่หรือว่ายกระดับบรูโน่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับเอริกเทนฮากตอบว่าน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ครับซึ่งเอริกก็บอกว่าอารมณ์ของบรูโน่บางทีมันก็เหมือนอาวุธนะครับคือถ้าเขาควบคุมมันได้เนี่ยมันก็จะยอดเยี่ยมแล้วก็ทรงพลังมากแต่ถ้าเกิดว่าควบคุมไม่ได้ครับมันก็อาจจะเป็นปัญหาเช่นกันนะฮะแต่ว่าเอริกเองก็จะช่วยบรูโน่ในการรักษาระดับอารมณ์ให้มันคงที่ครับเพื่อให้บรูโน่เนี่ยใช้มันให้ถูกครับและเพื่อให้มีสมาธิจดจ่อกับเกมอยู่ตลอดเวลาและเมื่อบรูโน่เนี่ยโฟกัสกับเกมเต็มร้อยมันก็จะส่งผลดีกับทีมไปด้วยครับผู้สื่อข่าวยังเจาะประเด็นเกี่ยวกับดาบิด เดเคอานะครับที่แม้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาจะได้รับรางวัลลูกเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับกับจังหวะซุปเปอร์ควักที่พุ่งปัดลูกโหม่งของเคเลชิ อิเฮียนาโชในเกมกับเลสเตอร์นะครับแต่ว่าการเปิดเกมของดาบิดเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับจนกระทั่งเจมส์ซักเกอร์ครับผู้สื่อข่าวทีหนึ่งจากเทเลกราฟเองเนี่ย ก็รายงานข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาครับว่ายูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงของการเสนอสัญญาใหม่ให้กับดาบิดครับแต่ก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับก็มีการมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ไปด้วยนะครับทั้งดาบิดรายานายทวารของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ดิโอโกคอสตาของ FC ปอร์โตนะครับแต่ว่าณเวลานี้ครับเทนฮากก็บอกว่าทีมโค้ชเนี่ยกำลังทำงานกับการฝึกซ้อมลูกเปิดเกมของดาบิด เดเคอาและตัวของดาบิดเนี่ยก็พร้อมที่จะพัฒนาคุณสมบัติตรงนี้อย่างต่อเนื่องครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกับเบติสเนี่ยดาบิดอาจจะเปิดบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่เอริกก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ลูกบอลมันอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของทิศทางลมเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับและสุดท้ายครับเอริกก็ให้กำลังใจ DKR นะครับว่าในวันอาทิตย์ที่เจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยดาบิดจะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแฟนช่องแฟนเพจจะส่งกำลังใจหรือว่าติชมดาบิด DKR อย่างไรก็พิมพ์เข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแต่จะมีเงินในการเสริมทีมถึงขนาดดึงผู้รักษาประตูรายใหม่มาแย่งตำแหน่งกับดาบิด DKR หรือว่าอาจจะแทน DKR ไปเลยได้หรือเปล่าเนี่ยนั่นก็อาจจะต้องถามเจ้าของทีมนะครับแฟนๆส่วนมากในบ้านเราก็ลุ้นให้เป็นชิกาซิมบินฮามัดอัลธานีของกาตาร์นั่นแหละทีนี้ครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับเจมส์ซักเกอร์ผู้สื่อข่าวที่หนึ่งของเทเลกราฟก็ได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าณเวลานี้ตระกูลเกลเซอร์กำลังตั้งเป้าจะขายทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดขึ้นในเดือนมิถุนายนครับพวกเขาต้องการจะปิดดีลการขายให้ได้ก่อนจะถึงสิ้นเดือนเมษายนแต่ว่าด้วยขั้นตอนต่างๆเนี่ยการปิดดีลในช่วงเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับโดยณเวลานี้นะครับกลุ่มทุนที่ได้เข้ามาพูดคุยกับสโมสรเรียบร้อยแล้วก็คือกลุ่มเอเลียตของสหรัฐอเมริกาที่พร้อมจะสนับสนุนเงินทุนให้กับใครก็ตามที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่ในการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ามีกลุ่มแฟนบอลไม่มากที่สนับสนุนกลุ่มเอเลียตณเวลานี้ครับส่วนชิกาซิมบินฮามัดอัลธานีแล้วก็เซอร์จิมเรดคลิฟครับมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของทีมใหม่นะครับทั้งคู่จะมาเข้าพบกับตัวแทนของสโมสรแล้วก็กลุ่มเรนกรุ๊ปผู้ประสานการขายทีมในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าแนวโน้มจากดักเกอร์ณเวลานี้โอกาสจะขายทีมมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครเชียร์ทีมงานจากกาตาร์ก็คือกลุ่มของชีคยาซิมเนี่ยก็ต้องลุ้นให้พวกเขาเนี่ยตกลงราคาที่ลงตัวกับตระกูลเกลเซอร์แล้วก็กลุ่มเรนกรุ๊ปให้ได้ก็เท่านั้นแหละครับ ย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับว่าทีมของชิคยาซิมเนี่ยไม่ต้องการจะแบ่งหุ้นหรือว่าซื้อหุ้นส่วนน้อยนะครับชิคยาซิมต้องการเทคโอเวอร์สโมสรทั้งหมดถ้าไม่ได้ตามนี้ชิคยาซิมก็ไม่สนใจแล้วก็พร้อมจะล้มเลิกดีลทันทีครับขอแสดงความยินดีกับเอริกเทนฮากนะครับกับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับยินดีกับมาคัสแรชฟอร์ดกับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมและยินดีกับดาบิด เดเคอากับรางวัลลูกเซฟยอดเยี่ยมนะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอริกเทนฮากก็ได้บอกข่าวดีอีกหนึ่งข่าวกับแฟนๆนะครับว่าคริสเตียนเอริกเซนนะครับมีกำหนดที่จะกลับมาก่อนจบซีซั่นแน่ๆนี่คือนักเตะที่แฟนๆรอคอยครับที่จะให้เขากลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ถือเป็นทิศทางบวกมากเพราะว่าเทนฮากบอกว่าตอนนี้ในการฟื้นฟูร่างกายของคริสเตียนกำลังเป็นไปด้วยดีครับ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆอย่างเราโฟกัสกันนะครับก็คือ2นักเตะที่เอาชนะใจพวกเราในเกมเจอเรลเบติสนะครับ คนแรกคือพี่โย่งวาเวคอร์สครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเทนฮากกำลังชื่นชอบมากๆเลยกับการหาตำแหน่งการช่วยเกมรับการอ่านเกมการหาพื้นที่จบสกอร์และที่สำคัญที่สุดนะครับคือความทุ่มเทของพี่โย่งเองแน่นอนนะครับว่ามีการพูดถึงอนาคตของพี่โย่งตามสื่อต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเทนฮากที่พูดชัดว่าณตอนนี้เวกฮอสได้ลงสนามทุกเกมเพราะว่าเขาดีพอและเขาเหมาะสมครับ ซึ่งนักวิเคราะห์บางส่วนก็มองว่านั่นคือสัญญาณว่าพี่โย่งวาเบคอสมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาระยะยาวกับยูไนเต็ดตราบใดก็ตามที่ฤดูกาลหน้าเนี่ย เขายอมรับได้กับสถานะตัวสำรองนะครับเทนฮากบอกว่าเขาชอบที่หลายๆครั้งเนี่ยพี่โย่งยิงพลาดก็จริงจบสกอร์ไม่ได้ก็จริงแต่เขายังมุ่งมั่นต่อไปเขายังมีความพยายามที่จะทำมันต่อไปซึ่งเป็น character ที่เทนฮากชื่นชอบมากไม่ใช่แค่เกมกับเบติสนะครับแต่ว่าชื่นชอบมานานแล้วนะครับ อีกหนึ่งคนครับที่ได้รับกำลังใจจากแฟนๆไม่แพ้กันก็คือฟาคุนโดเปตรีที่ลากเลื้อจะมีส่วนทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูที่4ในเกมเจอกับเบติสล่าสุดนะครับมีกระแสจากแฟนบอลบางส่วนต้องการให้ฟาคุนโดลงเล่นมากขึ้นและบางส่วนก็อยากให้ฟาคูได้เล่นเป็นตัวจริงแทนแอนโทนีบ้างครับ ซึ่งสื่ออย่าง Daily Mail นะครับก็วิเคราะห์นะครับว่าด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นเนี่ยน่าจะทำให้ฟาคุนโดได้ลงสนาม ให้กับยูไนเต็ดมากขึ้นในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้นะครับและฟาคุนโดจะเป็นแรงกดดันที่ดีและเขาจะสู้เต็มที่เพื่อแย่งตำแหน่งกับแอนโทนีไปจนจบซีซั่นเลยครับซึ่งฟริโซโรมาโน่นะครับก็ได้ระบุข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า โอกาสที่ยูไนเต็ดจะต่อสัญญากับฟาคุนโดที่จะหมดลงในปี 2026 เนี่ยยังมีครับและเอริกก็ค่อนข้างจะพอใจกับพัฒนาการของฟาคุนโดมาเสมอนะครับซึ่งถ้าฟาคูเองได้รับโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นเนี่ยอนาคตของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็น่าจะสดใสไปด้วยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับดูบอลกับแนทเองก็ขอชื่นชมกับความพยายามของทั้งเวกฮอสแล้วก็ฟาคุนโดเวลานี้ อนาคตของพวกคุณเนี่ยน่าจะสดใสทั้งคู่นะครับและ ทิศทางของทั้งสองคนที่จะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปก็อยู่ในเชิงบวกทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ แฟนช่องแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของเวกฮอสแล้วก็ฟาคูก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ และอย่าลืมเชียร์ทีมนะครับในเกมเจอเซาแธมป์ตันวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มตรงเบื้องต้นเนี่ย ไม่มีอัปเดตเรื่องสภาพทีมนะครับอองโตนี่มาเซลเองก็ยังไม่น่าจะพร้อม ส่วนเทนฮากจะ rotation ใครหรือว่าจะใช้ชุดเดิมจากเกมพบเรอัลเบติสก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันอยู่ที่การตัดสินใจของบอสเลยครับทิ้งท้ายว่าถ้าชอบเนื้อหาของ 5 ทีปีศาจแดงนะครับดูมากับแนทเองรบกวนฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับพวกเราจะดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ Grainey และร้านอาหารทะเล 4 Bangkok